สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คลิปดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้มีกิจกรรมแล้วก็ธุระเยอะๆทั้งวันแล้ว ก็เพิ่งกลับบ้านแล้วก็ง่วงนอนมากอยากเข้านอนเร็วนี้ก็จะทำวิดีโอตอนนี้วิดีโอที่ทำให้เป็นสั้นๆแต่ว่าแม้ว่ามีเอ่อสิ่งเยอะที่ต้องทำวันนี้ มีเวลาว่างนิดหนึ่งตอนเช้าก็ใช้เวลานั้นมาอ่านหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์เล่มที่สองประมาณยี่สิบนาทีก็ต้องทำทุกทำทุกวันใช่ไหมครับต้องอ่านหนังสืออ่านภาษาไทยทุกวันยี่สิบนาทีแล้วก็รุ่งช่วงนี้ยังอยู่กับดอบบี้แล้วก็จริงๆแล้วในในส่วนที่ผมอ่านวันนี้ก็ไม่เจอจอบบี้อีกแล้วแล้วอีกอีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผมไม่ค่อยเข้าใจอ่าจากเมื่อเมื่อวานคือจะมีหนึ่งมีอะไรนะเด็กนักเรียนอีกหนึ่งคนเป็นเด็กในระดับสูงเอ่อระดับหนึ่งที่โรงเรียนแล้วก็แฮร์รี่อยู่ในระดับสองใช่ไหมครับก็มีหนึ่งคนชื่อคชื่อคอลินเข้าอืมเป็นผู้ผู้ชมกับแฮร์รี่มากก็เขาตั้งใจว่าแฮร์รี่ทำอะไรตลอดเวลาแล้วก็อยากถ่ายรูปของแฮร์รี่ตลอดเวลาก็ตอนนี้แฮร์รี่อยู่ในโรงพยาบาลที่โรงเรียนใช่ไหมครับแล้วก็คนนี้ชื่อว่าคอลินน่าจะมาหามันเป็นถ่ายรูปก็ที่ว่าเรื่องแปลกๆนิดหน่อยเพราะว่าผมคิดว่าเข้าใจถูกว่าเอาเอ่อช่วงนั้นช่วงเวลาตอนตอนกลางคืนแต่ว่าเอ่อถ้านักเรียนไปรองกลางเอ่อกลางคืนเอ่อคืนน่าจะแปลกนิดหน่อยเพราะจริงๆแล้วเอ่อนักเรียนไปเดินเล่นตอนกลางคืนไม่ได้อืมก็น่าจะต้องอยู่อยู่ไปมากกว่าช่วงไปมากกว่าอืมไม่รู้แต่ชายคนนั้นกำลังเดินมาแล้วก็มีอะไรอีกมีเหตุผลที่ทำให้คนนั้นเปลี่ยนเป็นเอ่อปั่นอ่าใช่หินเปลี่ยนเป็นหิน แล้วก็ เขาไม่บอกกันเราจะ อาจจะสงสัยว่ามีเป็นดอบบี้อีกครั้ง อาจจะช่วงนั้นดอบบี้กลัวว่า อะคนจะมาตอนนี้ ก็ ถ้าคนนั้นมาแล้วก็ อะดอบบี้อาจจะรู้แล้วว่า ดอบบี้ทำ อะไรไม่ดี แล้วดอบบี้ จะมาช่วยตัวเองว่า อ่าไปบอก อืม สับสน อ่าดอบบี้จะ อาจจะมีมีหนึ่งคนมาแล้วก็แล้วก็อาจจะเห็นดอบบี้เขาจะเป็นคนนั้นเป็น เป็นอ่าหิน ก่อน อืมน่าสนใจแล้วก็ดัมเบิลดอร์มา เจอกันกับ คอลิน แล้วก็ เขาคิด คิดถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม มีเรื่องแบบนี้แต่ว่า ในที่สุดเขาไม่ ไม่รู้ทำไม แต่เรารู้คนที่อ่านหนังสือเป็นคนที่รู้แล้ว โอเคสำหรับวันนี้พอแล้วนะครับขอบคุณที่มา ดูวิดีโอของผมวันนี้แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับขอบคุณครับ